แมงกระพรุนน้ำจืดที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เริ่มปรากฏตัวให้กับนักท่องเที่ยวได้เห็นความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตที่พบได้เพียงไม่กี่แห่งบนโลก แก่งบางระจันในลำน้ำเข็กตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นอกจากจะเป็นต้นน้ำที่สำคัญของลุ่มน้ำวังทองแล้วยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญ ซึ่งชุมชนในท้องถิ่นได้เปิดให้ล่องเรือชมแมงกระพรุนน้ำจืดสายพันธุ์น้ำไหลแห่งแรกของประเทศไทย และพบเพียงไม่กี่แห่งบนโลกตามแหล่งน้ำไหลบนเทือกเขาสูง โดยจะปรากฏให้ชมในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปี แมงกระพรุนน้ำจืดหรือว่าแมงยุ้มวะตามภาษาถิ่นที่ชาวบ้านตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ใช้เรียกเป็นสัตว์น้ำจืดที่หายาก พบครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายน 2545 เป็นครั้งแรกในประเทศไทย เป็นประเทศที่ 5 ของโลกที่ค้นพบ มีลักษณะคล้ายกับแมงกระพรุนน้ำเค็ม แต่จะมีขนาดที่เล็กกว่า ตัวมีสีขาวใสและขาวขุ่น ลำตัวคล้ายกับร่มหรือกระดิ่ง มีหนวด และมีเยื่อบางๆ ตัวใหญ่สุดมีขนาดประมาณเหรียญ 5 บาทเท่านั้น โดยสันนิษฐานว่าเมื่อหลายล้านปีก่อน บริเวณดังกล่าวน่าจะเป็นท้องทะเล และจากการโก่งตัวของเปลือกโลกทำให้ทะเลกลายเป็นภูเขา แมงกระพรุนซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก จึงมีการปรับตัวให้สามารถอยู่ในน้ำจืดได้ การล่องเรือชมแมงกระพรุนน้ำจืดจะต้องพายเรือเข้าไปในลำน้ำระยะประมาณ 2 กิโลเมตร นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับธรรมชาติ และความสวยงามของสองฝั่งลำน้ำที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่และคงสภาพพื้นป่า ความอุดมสมบูรณ์ นอกจากการล่องเรือชมแมงกระพรุนน้ำจืดแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถชมผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์ไม่ต่ำกว่า 300 ชนิด และมีการค้นพบผีเสื้อหายากอย่างน้อย 9 ชนิด เช่น ผีเสื้อเหลืองหนามแคว้นฉาน ผีเสื้อจันทรา ผีเสื้อเหลืองกำมะถัน ผีเสื้อไกเซอร์ดำ ผีเสื้อลายตลกขีดยุ่ง ผีเสื้อแดงอินเดีย ผีเสื้อเหลืองลีนา ผีเสื้อประกายฟ้า และผีเสื้อไม้ก่อลายหักสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจล่องเรือท่องป่าตามหาแมงกระพรุนน้ำจืดและชมผีเสื้อนานาพันธุ์สามารถเข้าชมได้ทุกวัน โดยมีเรือให้บริการนักท่องเที่ยวจากชมรมคนรักป่า บ้านหนองแม่นา คิดค่าบริการรายละ 200 บาท โดยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 0828795079